เสียงเครื่องยนต์คำรามบนรันเวย์ก่อนที่ร่างสีเทาเงินจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว นั่นคือ Northrop เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris เครื่องบินขับไล่รุ่นปรับปรุงของกองทัพอากาศไทย ที่ถูกยกระดับใหม่ให้กลายเป็นนักรบแห่งยุคดิจิทัล แม้จะมีพื้นฐานมาจาก เอฟ ห้า ที่ประจำการมานานหลายสิบปีแต่วันนี้มันกลับกลายเป็นเครื่องบินรบที่มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกับยุคเจเนอเรชัน สี่จุดห้า ได้อย่างน่าทึ่ง กองทัพอากาศไทยได้เริ่มโครงการอัปเกรด เอฟ ห้า มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสี่ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินที่ยังแข็งแกร่งแต่ต้องการการปรับปรุงให้เข้ากับยุคใหม่ ผลลัพธ์คือ เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris เครื่องบินขับไล่ที่ถูกติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมด จนแทบจะเป็นเครื่องบินคนละลำกับต้นฉบับ เอฟ ห้า รุ่นเก่าที่เคยเห็นกันในอดีต สิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงอย่างโดดเด่นคือเรดาร์แบบใหม่จาก Elbit System ของอิสราเอลซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิมหลายเท่า ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินพร้อมรองรับระบบขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่อย่าง พี วาย ที เอช โอ เอ็น ห้า และ Derby ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ศัตรูจะอยู่ด้านหลังของเครื่องบิน ความสามารถนี้ทำให้ เอฟ ห้า ที เอช กลายเป็นนักล่าที่อันตรายยกว่าที่เคย ในห้องนักบินทุกอย่างถูกออกแบบใหม่หมดจอแสดงผลแบบสีขนาดใหญ่แทนที่มาตรวัดแบบเก่า เพิ่มระบบ เอช ยู ดี ที่ชัดเจนขึ้น และระบบควบคุมการบินที่ทันสมัยเชื่อมโยงกับระบบอาวุธโดยตรง นักบินสามารถตรวจจับเปลี่ยนเป้าหมายและยิงได้ภายในเสี้ยววินาทีราวกับกำลังควบคุมเครื่องบินยุคใหม่อย่าง เอฟ สิบหก หรือกริปเปนก็ว่าได้ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ เอฟ ห้า ที เอช ยังถูกยกระดับอย่างมาก โดยเพิ่มระบบ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ Radar Warning Receiver ที่ช่วยแจ้งเตือนเมื่อมีเรดาร์ศัตรูล็อกเป้าหมาย ระบบ jammer ที่สามารถรบกวนสัญญาณข้าศึกและระบบ ไอ เอฟ เอฟ ที่ช่วยระบุฝ่ายมิตรและศัตรูอย่างแม่นยำ ทุกอย่างถูกเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทย ทำให้ เอฟ ห้า ที เอช ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังแต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีทางอากาศระดับสูง เครื่องยนต์ของ เอฟ ห้า ที เอช ยังคงใช้แบบเดิมคือ General Electric เจ แปดสิบห้า แต่ได้รับการปรับแต่งและบำรุงให้อยู่ในสภาพที่ให้แรงขับเต็มประสิทธิภาพ ทำให้เครื่องยังสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่าแมค หนึ่งจุดหก ได้อย่างง่ายดายพร้อมโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่ได้รับการเสริมความแข็งแรงให้รองรับแรงกดอากาศขณะบินความเร็วสูงได้ดียิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris ยังคงความคลาสสิกของ เอฟ ห้า ที่เพรียวบางแต่สง่างามเส้นสายของลำตัวถูกทาสีเทาเข้มพร้อมเครื่องหมายของกองทัพอากาศไทยที่เด่นชัดบนปีก และเมื่ออยู่ในโรงเก็บหรือขณะขึ้นบินในยามเช้า แสงสะท้อนจากลำตัวโลหะทำให้มันดูงดงามและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ภารกิจหลักของ เอฟ ห้า ที เอช คือการลาดตระเวนทางอากาศและการป้องกันน่านฟ้าประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ เครื่องบินรุ่นนี้ยังถูกใช้ในการฝึกนักบินรุ่นใหม่ก่อนเข้าสู่เครื่องบินขับไล่หลักอย่างกริปเปนซึ่งทำให้กองทัพอากาศไทยยังคงมีขุมกำลังที่ครบถ้วนทั้งในด้านรุกและรับ สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ F ห้า ที เอช ยังสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีอัจฉริยะและระเบิดนำเลเซอร์รุ่นใหม่ได้ รวมทั้งระบบกล้องตรวจการ Lightning Pod ที่ช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับเป้าหมายกลางคืนได้อย่างชัดเจน จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินเก่าอัปเกรด แต่เป็นนักรบสมบูรณ์แบบที่พร้อมรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ทุกประเภท ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบใหม่หลายเท่า แต่ให้สมรรถนะใกล้เคียง F ห้า ที เอช Super Tigris จึงกลายเป็นตัวอย่างของความคุ้มค่าและความชาญฉลาดของกองทัพอากาศไทย ที่เลือกพัฒนาเครื่องบินที่มีอยู่ให้กลับมาทรงพลังอีกครั้ง ทุกครั้งที่ F ห้า ที เอช ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือประเทศไทย มันไม่ได้เป็นเพียงภาพของเครื่องบินขับไล่ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของวิศวกรไทย นักบินไทย และความภาคภูมิใจของชาติที่สามารถยกระดับเครื่องบินเก่าให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง Northrop F ห้า ที เอช Super Tigris ไม่ใช่แค่ตำนานเก่าที่ถูกปลุกขึ้นมา แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีที่ถูกใช้ในทางที่ถูกต้อง สามารถเปลี่ยนของเดิมให้กลายเป็นของใหม่ที่ทรงพลัง และตราบใดที่เสียงเครื่องยนต์ของมันยังดังก้องบนท้องฟ้าไทย ชื่อของ F ห้า ที เอช จะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทยตลอดไป